เจ้าท่าน
สวัสดีครับ
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สะพานบุญสายบุญทุกท่านนะครับ
เราจะได้
หลังจากท่าน
ทำจิตทำใจของเรา
พระครูสมเพชรวัชระสยพินันท์ครับ
ให้เป็นสมาธิเป็นพลังอำนาจ
เจ้าอาวาสวัดป่าพระลานเพชร หรือว่าหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับ
ในการแผ่เมตตา
ท่านได้พาลูกศิษย์ลูกหา
การแผ่เมตตาก็จะทำให้
ไหว้พระสวดมนต์
เรามีอานิสงส์ ม
เสร็จแล้ว
ีกัลยาณมิตรที่ดี
นั่งขัดสมาธิเสร็จแล้ว
มีคนเมตตา
เข้าฌานกรรมฐานเสร็จแล้ว
มีเสน่ห์
ท่านก็จะ
ไปไหนก็ไม่มีศัตรูเพราะพลังแห่งอำนาจของความเมตตา
พา ลูกศิษย์ลูกหา บนวัด
เราไม่มีจิต
ได้ ทำพิธี
คิดเป็นศัตรูกับใคร
แผ่เมตตาส่วนบุญอุทิศ
เราไปที่ไหนก็เลย
ส่วนกุศล
มีแต่คนรักคนชื่นคนชม
ให้กับ เทพไทยเทวดา
ตั้งใจแผ่เมตตานะ
และคุณบิดามารดาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อิมินาบุญญกมินา
และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง
ข้าพเจ้า
เพื่อเป็นสิริมงคล
ขออุทิศส่วนกุศล
ท่านพระครูสมเพชรท่านเป็นพระภิกษุ
ให้ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
คุณบิดามารดา
ได้ในยุคนี้
คุณครูบาอาจารย์
ก็ ว่าได้นะครับ
คุณหลวงปู่สวง
เพราะว่า
ปู่ย่าตายาย
ท่าน
สาม
ได้รับี
ภรรยา
โล่
บุตรตา
เกียรติยศ
คณาญา และหมู่มิตร
เป็นพระภิกษุสงฆ์
สันทสถิตทั่วทั้งอนันต
รางวัลดีเด่น ระดับแปด
จักรวาล
ระดับแปดของเอเชียนะครับ
ทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบน
ท่านพระครูสมเพชรเป็นพระภิกษุสงฆ์
ขอให้มารับเอากุศล
กราบไหว้
ส่วนนี
อย่าง
้
สนิทใจนะครับท่านปฏิบัติได้
ทั้งยี่สิบเอ็ดชั้นฟ้า ทั้งห้าชั้นดิน
ท่านเป็น
พระอินทร์พระพรหม
อดีตท่านเป็น
พระยมพระกา
สามเณรผู้ติดตาม
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
คุณหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินในอดีตนะครับ
พุทธ อำมาตย์
ตอนนี้ท่านก็ปฏิบัติ
สูงสุด ตั้งแต่วัค
ตามรอย
พรหม
หลวงปู่
ลงมา
บารมีของท่าน
จนถึงโลกมนุษย์ สุดรอบขอบจักรวาล
สูงส่งมากครับ ลูกศิษย์ลูกหา
ต่ำสุดตั้งแต่โลกันตมานรกขึ้นมา
ได้เดินทางมา กราบไหว้
จนถึงโลกมนุษย์
ขอพร
สุดรอบขอบจักรวาล
และ อาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อ
องค์นาคีนาคา
อย่าง ล้นหลามนะครับ
ทั้งสี่เหล่า
ในช่วงนี้
สิบสองตระก
ท่านกำลังูพา
ล เจ้าที่เจ้าทาง
ลูกศิษย์
เจ้าป่าเจ้าเขา
ลูกหา ได้แผ่เมตตา
เจ้าวัดเจ้าวา
ให้กับสรรพสัตว์
เจ้าห้วยเจ้าหนอง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าคลองเจ้าบึง
เพื่อเป็น
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
สิริมงคลทุกวัน
เจ้ากรรมนายเวร
ยามเช้านะครับ
เจ้าเกณฑ์ชะตา เทวดา
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มากนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ผู้รักษาข้าพเจ้า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวง ณ
บูร
วัดป่าพระลานเพชร
พ กษัตรา
ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
พระสยามเทวาธิราช
นี่ก็องค์ปู่พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ
พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์
รับรับพร
ตลอดพระบรมสานุวงศ์
รับพรไปด้วยกันครับ ร่วมแผ่เมตตาไปด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องสะพานบุญสายบุญเอฟ
พระภูมิเจ้าที่
ซี ทุกท่าน
แม่พระธรณี
ท่านหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับ
แม่พระคงคา
ท่านหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ศิษย์ผู้
ข้าราชการ
เดินตามรอย คุณหลวงปู่สวงเทวดา
ทุกส่วนงาน
เล่นดินนะครับ
ทหารตำรวจ
ท่านกำลังแผ่เมตตา
พ่อค้าประชาชน
ให้กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่
ก็ขอพึ่งบุญญาบารมี
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ขอให้บุญญาบารมี
ที่มีญาติก็ด
บุญญาฤทธิ์
ี ไม่มีญาติก็ด
ของ
ี
คุณหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินและ
ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับ
หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์
จงได้รู
จง้
ในส่วนบุญ
ปกปักรักษารักษาคุ้มครอง
ส่วนกุศล
เหตุเพศภัย
ที่ข้าพเจ้า
อันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ได้อุทิศให้ไปแล้วนี้
ให้กับทุกท่าน
ขอ บุญบารมี
จงอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาด
ที่ข้าพเจ้า
ปลอดภัยนะครับ
ได้ปฏิบัติแล้วในวันนี้ จงเป็นผลดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลาย ได้พ้นจากความทุกข์ หากถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบุญบารมี ที่ข้าพเจ้า ได้ปฏิบัติ สร้างธรรมมา ตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงภพนี้ชาตินี้ ขอบุญบารมี จงเป็นผล ดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ได้พบเจอ กัลยาณมิตรที่ดี มีความเจริญรุ่งเรือง ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทิน สาธุ
สาธุ
ปักธูปนะที่ปักธูปให้เหมาะเหมาะ ทำไมต้องปักธูปธูปนี้เป็นสัญลักษณ์ เป็นกลิ่นธูปที่จะ ส่งสัญญาณไปยัง เทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล เราจะได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ท่านกำลังจะกรวดน้ำนะครับ
ตั้งใจ กรวดน้ำ
ท่านกำลังจะกรวดน้ำ
อิมินาบุญญกัมมินาอุปัชฌยกุณุตราอาจาริโยปการะจะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันทานาราปิจา พระมหาราชอินทาจโรปการาชเทวตายโมมิตามนุสสจมัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหุนตุบุญญาณิปกตานิเมสุขังคติวิตังเกตุปิปังปะเปปะโวมตัง อิมิเนบุญญากามิเนมินาวุติเสนาจักกิปะหังสุรเปเจวตนุปาทานาเชตนังเยสันดานินาธัมมายาวะนิพพานาโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวายาจาจาโตปเวปเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมินา มาลาละพันตุโนกาสังกตุญจวิริเยสุเมพุทธาทิปปาวาโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมมังเทสุธัมเมนุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังกรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังวัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพ ปุเรนโตสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัสตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ
หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องกรวดน้ำใหญ่เยอะๆกรวดน้ำเป็นครุกครุกเป็นถังถัง เจ้ากรรมนายเวรของเรา
ตามมาครับตามมาครับ
เยอะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน
ที่สะพานบุญพ่อแม่พี่น้องท่าน นี่คือบ่อน้ำ
กรวดน้ำแค่แก้วเดียวจะอิ่มได้อย่างไร
ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงครับผมจะพาเข้าไปชมนะครับ พาเข้ามารับชมนะครับ
เห็นไหม และกี่คนเจ้ากรรมนายเวรที่เราสร้างกรรมสร้างเวรร่วมกันมากี่ภพกี่ชาติ
พาเข้ามารับชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ พาเข้ามารับชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ครับบน
เนาะ แล้วมา
สถานที่
ใช้น้ำแค่แก้วเดียวดูแค่ตัวเองยังกินไม่อิ่ม
อยู่ที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินอยู่ณ
แม้เจ้ากรรมนายเวรมากมายไก่กอง
วัดป่าพระลานเพชร ตำบล
จะกินอิ่มได้ยังไง
ภูสิงห์ ตำบลไผ่พัฒนา
เนาะ ก็เลยต้องกรวดเยอะๆนี่กรวดเยอะ
อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณหลวงปู่สวงครับ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของคุณหลวงปู่สวงครับ สมัยก่อนคุณหลวงปู่สวงก็ได้ ใช้บ่อน้ำแห่งนี้นะครับ ใช้ ใช้บ่อน้ำแห่งนี้เพื่ออาบดื่ม ฉันนะครับ นี่จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของคุณหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ ที่ทุกท่านรู้จักดีนะครับก็เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งนะครับ บน วัดป่าพระลานเพชร ท่านใดอยากจะ มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรครับ อยากจะมาอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อเพชร เพื่อขับไล่เสนียดจังไรขับไล่สิ่งอัปมงคลขับไล่สิ่งไม่ดี ออกจาก จิตจากกาย จากร่างกายนะครับก็มาได้นะครับมาอาบน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ให้ขึ้นมาได้นะครับณวัดป่าพระลานเพชร ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ให้ท่านใดอยากจะขึ้นมา เยี่ยมชมขึ้นมาร่วมบุญครับ ตอนนี้ทางวัดกำลัง จัดสร้างครับอุโบสถหลวงปู่สวง นี่นะครับ หลวงปู่ ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่ๆสมาชิกสะพานบุญสายบุญทุกท่านฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม